ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์วันนี้ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับล่าสุดครับโดนปรับเงินอีกแล้วเลยครับหลังแฟนบอลครับสาดน้ำและชูนิ้วกลางครับในเกมที่ดวลกับทัพปราสาทสายฟ้านั่นเองนะครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านคณะพิจารณาวินัยมารยาทครับได้ลงโทษปรับเงินเมืองทองยูไนเต็ดครับจำนวน สี่หมื่น บาทหลังจากเกมที่เสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับสี่ประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับสัปดาห์ที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับสาเหตุครับก็เกิดมาจากที่ทีมงานผู้ตัดสินครับได้กลับเข้าห้องพักครับปรากฏว่ามีแฟนบอลรายหนึ่งครับได้สัดน้ำใส่กลุ่มผู้ตัดสินครับและอีกเหตุการณ์ครับก็คือทางด้านคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกำลังที่จะเดินทางเข้าห้องพักครับได้มีแฟนบอลทั้งตบมือยกมือไหว้และก็ชูนิ้วกลางพร้อมกับด่าถ้อยคำที่หยาบคายนั่นเองนะครับในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางด้านคณะพิจารณาวินัยมารยาทครับได้ลงโทษทัพกิเลนผยองครับจากพฤติกรรมของแฟนบอลโดยกันทั้งสองข้อครับก็คือกรณีแฟนบอลครับได้สาดน้ำใส่กลุ่มผู้ตัดสินครับมีความผิดข้อที่ สี่จุดสี่ กองเชียร์ครับได้ขว้างปาใส่วัสดุหรือสิ่งของอื่นใดเข้าไปในสนามครับหรือกระทำต่อเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันก็จะปรับเงินจำนวน สามหมื่น บาทกรณีที่สองครับก็คือแฟนบอลครับได้ชูนิ้วกลางครับและด่าถ้อยคำหยาบคายครับมีข้อผิดข้อที่ สี่จุดหนึ่ง กองเชียร์ด่าบุคคลใดถ้อยคำที่หยาบคายครับหรือแสดงกิริยาก้าวร้าวข่มขู่ปรับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับรวมเป็น สี่หมื่น บาทในครั้งนี้แหละครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะพบกับชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านชลบุรี ยู ที เอ สเตเดียมเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลกิเลนผยองครับหลังจากที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้ที่ไม่ดีนักครับล่าสุดครับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดออกมายืนยันแล้วแหละครับว่าทางด้านโค้ชมาริโอยูรอฟกีครับก็จะอยู่คุมทัพกิเลนผยองต่อไปตามแผนของทางด้านแผนเดิมนะครับโดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับที่มีรายงานเปิดเผยเลยครับว่าทางด้านมาริโอยูรอฟกีครับได้ตัดสินใจที่จะแยกทางกับกิเลนผยองครับพร้อมกับมีการโพสต์อำลาเป็นในครับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยมีทางด้านมีทางด้านมีรถโจสิกครับที่จะมีโอกาสมานั่งกุนซือคนใหม่แทนที่แหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับก็ได้ออกมาสยบข่าวลือทุกอย่างโดยการยืนยันเลยครับว่ากิเลนผยองครับยังคงไว้วางใจมาริโอยูรอฟกีครับให้ทำหน้าที่ต่อในฐานะเฮดโค้ชของทีมและให้เดินครับตามหน้าแผนการทำทีมของเจ้าตัวที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ โดยมีทั้งทางด้านโค้ชอย่างทางด้านมีรถโจสิกครับที่อดีตเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชของทางด้านล็อบบี้ฟาวเลอร์ในช่วงที่ค้าแข่งกับเมืองทองเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด มาเป็นผู้ช่วยโค้ชของโค้ชโอหรือมาเป็นมือขวาในฤดูกาล สองพั พันยี่สิบสอง เพื่อที่จะผนึกกำลังครับสู้ศึกไทยลีกต่อไปในเกมที่เหลือเลยครับและโดยซึ่งทั้งนี้ครับล่าสุดครับจากการแถลงการจากเพจของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดครับทางด้านเมืองทองก็ได้ออกมาแถลงการเลยครับว่าสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับยังยืนยันไว้วางใจให้มาริโอยูรอฟกีทำหน้าที่เฮดโค้ชของทีมอยู่เช่นเดิมพร้อมกับระบุเลยครับว่าทุกอย่างยังคงเดินหน้าตามแผนการทำทีมที่เจ้าตัวครับเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ โดยการวางแผนสร้างทีมครับในระยะยาวมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสโมสรรวมถึงการผลักดันนักเตะจากระบบอะคาเดมี่ขึ้นสู่ชุดใหญ่สร้างนักเตะให้เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่นับจนถึงปัจจุบันก็คือหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับที่อยู่ในตำแหน่งนานกว่า สอง ปี ซึ่งถือว่าทำงานร่วมกับสโมสรอย่างต่อเนื่องมาริโอยูรอฟกี้ครับจึงเป็นเฮดโค้ชที่เราเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเลยครับว่าจะเป็นผู้นำของเมืองทองสู่ปลายทางที่ตั้งเอาไว้ครับสโมสรต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจและ support ทีมมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ โดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับเมื่อวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเวลา สิบสี่นาฬิกาครับณห้องของตลาดเมตาหนึ่งสโมสรราชพฤกษ์ครับมีการจับฉลากประกอบคู่ของศึกฟุตบอลช้าง FA cup สองพันยี่สิบสอง รอบแปดทีมสุดท้ายครับโดยจะแข่งขันกันในวันพุธที่หนึ่งมีนาคมนี้แหละครับโดยผลการปรากฏว่าครับรอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลช้าง FA cup สองพันยี่สิบสอง นั้นครับก็คือการท่าเรือ เอฟ ซี ครับก็จะพบกับบริโอเชียงรายยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับก็จะพบกับทางด้านโปลิศเทโร เอฟ ซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับก็จะพบกับทางด้านนครราชสีมามา เอฟ ซี และคู่สุดท้ายครับก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับแพร่ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและสำหรับทีมครับที่อยู่ฝั่งซ้ายครับก็จะได้เล่นเป็นเจ้าบ้านก่อนเลยครับโดยแข่งแบบนัดเดียวรู้ผลทันทีครับเก้าสิบนาทีหากยังเสมอครับก็จะต้องต่อเวลาพิเศษอีกประมาณสามสิบนาทีและถ้ายังไม่มีทีมผู้ชนะครับก็จะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษเป็นลำดับถัดไปเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่ตรงฝั่งของไทยแลนด์ บี จี กันหน่อยครับล่าสุดได้มีการรับรายงานออกมานะครับว่าได้ส่งสองแข้งดาวรุ่งไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทางสโมสรเซโซโอซาก้าเป็นเวลาสามเดือนด้วยกันเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับก็คือทางด้านสัญลักษณ์ยวัฒนาประเสริฐครับแบ็กซ้ายวัยสิบเจ็ดปีคงนัดทวมทองดีครับตัวรุกวัยสิบหกปีสองดาวรุ่งจาก บี จี พี ยู ครับเตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมชุดเยาวชนของสโมสรเซโซโอซาก้าเป็นเวลาสามเดือนโดยทางด้านทัพเดอะแรบบิทครับและทางด้านเซโซโอซาก้าก็เป็นพันธมิตรลูกหนังกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ซึ่งได้มีการแลกเปลี่ยนนักเตะกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ ล่าสุดเลยครับทางด้านคงนัทท่วมทองดีครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าแน่นอนเลยครับรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาญี่ปุ่นและได้ฝึกซ้อมกับทีมชั้นนำครับอย่างทางด้านเซโซโอซาก้าส่วนตัวครับก็เตรียมตัวในเรื่องของการฝึกซ้อมเลยครับเพราะว่าญี่ปุ่นครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของเบสิกฟุตบอลอยู่แล้วและก็ต้องฝึกเพิ่มขึ้นให้มากที่สุดก่อนที่จะมาเก็บเพิ่มเติมกลับไปตอนนี้ครับยังไม่มีการเก็บโทรศัพท์ก่อนซ้อมเลยครับแต่เราก็ต้องมีวินัยในตัวเองครับซึ่งระเบียบที่นี่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดโดยเฉพาะเรื่องของโภชนาการที่ในรุ่นของพวกผมนี่แหละครับเขาจะให้รับประทานเยอะหน่อยในแต่ละมือแม้มันจะไม่ถูกปากของเราครับแต่ก็ต้องปรับตัวและทานให้หมดเพราะว่าคนอื่นครับเขาทานจน หมดเลยเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับสามเดือนกับการฝึกซ้อมร่วมกับเยาวชนของทางด้านเซโซโอซาก้าครับส่วนตัวเลยครับคิดว่าได้อะไรกลับไปเยอะมากและเชื่อเลยครับว่าตัวเองครับจะได้พัฒนาได้มากขึ้นเพราะที่นี่ครับมีทั้งเรื่องของการตรงต่อเวลาการฝึกซ้อมที่เข้มข้นโดยเฉพาะสปีดบอลครับและการจับบอลซึ่งไม่เหมือนที่ผมเคยฝึกมาและที่นี่ครับมีความเป็นมืออาชีพออกมากๆฝากถึงที่บ้านครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเลยครับผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดและฝากถึงชาวบีจีปทุมครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ส่วนในขณะที่ทางด้านสรัญญาวัฒน์นั้นครับนาประเสริฐครับได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับถึงได้การได้รับโอกาสในครั้งนี้ว่าสำหรับเวลาสามเดือนที่ญี่ปุ่นครับผมคิดเลยครับว่าตัวเองครับก็จะได้ประสบการณ์ด้านฟุตบอลกลับไปเยอะมากเพราะว่าที่นี่ครับแตกต่างกับที่บ้านเราหลายอย่างมากทั้งเรื่องของการสัมผัสบอลแรกและทางด้านสปีดบอลการคิดไวทำไวการมีสมาธิในการฝึกซ้อมและความเข้มข้นในการซ้อมครับซึ่งต้องขอขอบคุณสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดเลยครับที่ให้ผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นและฝากพี่ๆน้องๆชาว บี จี พี ยู ครับติดตามเชียร์ผมกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ